ติปิโสภะกวาลาหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภะวาติิติปิโสภะกวาลาหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารติสัททวะมนุษย์สานังพุทโธพะคะวาติอิติปิโสพะคะวาลาหังสามมาสามพุทโธวิชาเจรณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารติ สัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภคะกวาติอิติปิโสพระกวาลาหังสามมาสามพุทโธวิชชจรณะสามปันโนสุขะโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภคะกวาติ อิติปิโสพระกวาอาหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลกุบิสะธัมมะสารถิสะถาเทวมนุสสานางพุทโธพระกวาติอิติปิโสพระวาอาหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิสัทธาเทวะมยนสานังพุทโธภะกวะติอิติปิโสภะกวะหาาหังสามมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิสัทธาเทวมานุษานางพุทโธะคะกวาติอิติปิโสพระกวาอนาหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิ สัทาเทวะมนุษย์านางพุทโธพระกวาติอิติปิโสพระกวาหางสมมา,ม,จา,จาม,สมมาสามพุทโธวิจารณะสามปันโนสุขะโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุบิสะธรรมะสารถิสัทาเทวะมนุษย์นางพุทโธะคะกวาติ อิติปิโสภะควาอะหังสามมาสามพุทโธวิชาจรณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตตะโดปุบิสะธรรมะสารถิสัถาเทวมนุษย์นังพุทโธภะควาติอิติปิ